พลตำรวจตรีชาตรี ปรีชากุลผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ของประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีกำลังตำรวจฝ่ายปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ทั้งนี้เพื่อเป็นการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมนี้ที่บริเวณลานหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีชาตรี ปรีชากุลกล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมรวม 7 วันตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดจึงสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญได้แก่อาวุธปืนอาวุธสงครามยาเสพติดคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์เช่นธนาคารร้านทองร้านสะดวกซื้อคดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศหมายจับค้างเก่าโดยระดมสรรพกำลังทางด้านกำลังพลกำลังยานพาหนะเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีอยู่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีผลการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกคน ดำเนินพรหมชัยยารายงาน พันตำรวจเอกรุตพลนวรัตน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมประจำเดือนสิงหาคมโดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดทหารจากมณฑลทหารบกที่ 26 ตำรวจท่องเที่ยวปกครองจังหวัดป้องกันจังหวัดร่วมกันปล่อยแถวจำนวนกว่า 100 นายเพื่อเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 3 ในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในเขตพื้นที่รับผิดชอบระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมนี้รวม 7 วัน โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายสำคัญได้แก่อาวุธปืนอาวุธสงครามยาเสพติดคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์คดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายเพศและหมายจับค้างเก่าให้มีผลการปฏิบัติเป็นรูปธรรมซึ่งการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเป็นภารกิจหลักอีกประการหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ซึ่งในปัจจุบันจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวซึ่งมีทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมโบราณสถานสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงการแข่งขันฟุตบอลและการแข่งขันรถที่มีสนามมาตรฐานระดับโลกที่จังหวัดอื่นๆไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ที่ต้องเข้าไปดูแลรักษาความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและการอำนวยความสะดวกอื่นๆและขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคประชาชนในพื้นที่ในการดำเนินการตามเป้าหมายการระดมกวาดล้างตามคำสั่งปฏิบัติการยุทธการพิทักษ์ภัยให้ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป วันที่แสนทุกปีรายงาน จากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองรอบเขาสะบาบถึงแม้ยังไม่มีสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังแต่เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและป้องกันมวลน้ำที่อาจจะส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของราษฎรในพื้นที่เขตเมืองจันทบุรีชลประทานจังหวัดจันทบุรีจึงเปิดประตูระบายน้ำของภักดีรำไพเพื่อเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำจันทบุรีและคลองสาขาลงทะเลเพื่อเตรียมพร้อมรับฝนที่ตกลงมาเพิ่มเติมโดยมีเจ้าหน้าที่คอยสังเกตการปริมาณน้ำอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบตามหลักวิชาการทั้งการป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชั้นในเขตเศรษฐกิจเมืองจันทบุรีและการเตรียมความพร้อมสำรองน้ำเพื่อป้องกันภัยแล้งช่วยเหลือเกษตรกรในฤดูแล้งขณะที่สถานการณ์น้ำโดยทั่วไปอย่างปกติปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเป็นผลดีต่อน้ำใต้ดินและแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรของเกษตรกรพื้นที่รอการระบายน้ำที่เกิดขึ้นประจำบางจุดในรอบนี้ยังไม่มีเนื่องจากท้องถิ่นได้มีการขุดคูคลองและเพิ่มช่องทางการระบายน้ำส่งผลให้น้ำฝนที่ตกลงมาระบายน้ำคล่องตัวและรวดเร็วยิ่งขึ้นจรัญ บรรยงเสนา รายงาน นายไพบูลย์สุขเจริญสิริผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและบริการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ PEA 60 ปีส่งมอบให้ 60 โรงเรียนโดยมีนางปัทมามาศโชติบันประธานคณะแม่บ้านและครอบครัว PEA S3 มอบทุนและจัดทำอาหารกลางวันภายใต้ชื่อกิจกรรมอิ่มท้องน้องเป็นสุขและนายไพศาลบุญแก้วผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอมะนังเป็นผู้แทนชมรมผู้จัดการมอบอุปกรณ์กีฬาโดยมีคณะผู้บริหารพนักงานและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธี นางกีราพัฒนาผู้ช่วยผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสตูลกล่าวว่าโครงการ PEA 60 ปีส่งมอบให้ 60 โรงเรียนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัยในช่วงเปิดเทอม ได้มีการตรวจสอบปรับปรุงอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดติดตั้งชุดตัดไฟรั่วตัดแต่งกิ่งไม้ใกล้แนวระบบจำหน่ายกระแสไฟฟ้าสนับสนุนน้ำดื่มเครื่องกรองน้ำให้นักเรียนให้มีน้ำดื่มสะอาดนอกจากนี้ยังส่งมอบหลอดไฟ PEA และน้ำดื่ม PEA นอกจากนี้เนื่องในวาระครบรอบ 60 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมีการส่งมอบความปลอดภัยจากการใช้ไฟฟ้าให้กับโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบทั่วประเทศแล้วยังมีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าให้กับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนเพื่อปลุกจิตสำนึกและลดอุบัติเหตุจากการใช้ไฟฟ้าด้วย นิตยาแสงมณีรายงาน ที่ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสพลตรีสมดุลเอี่ยมเอกผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเป็นประธานตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสประจำปี 2563 เพื่อเตรียมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่รับผิดชอบหากเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น รวมทั้งเป็นการฝึกซ้อมกำลังพลให้มีความรู้ความชำนาญในเรื่องการใช้เครื่องมือ โดยมีพันเอกไพศาลหนูสังรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสพันเอกเอกพลเลขานอกผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 และผู้แทนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานในเขตพื้นที่จังหวัดนราธิวาสร่วมเป็นเกียรติในพิธีในครั้งนี้ โดยพลตรีสมดุลเอี่ยมเอกผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกล่าวว่าการตรวจความพร้อมกำลังยุทโธปกรณ์ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่จะนำข้อบกพร่องต่างๆรวมถึงบทเรียนการช่วยเหลือครั้งที่ผ่านมานำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มีประสิทธิภาพขณะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในทุกกรณีรวมทั้งเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ขณะเข้าไปช่วยเหลือประชาชน แต่ที่สำคัญคือเป็นการฝึกให้กำลังพลมีความชำนาญในการใช้ยุทโธปกรณ์ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่ประสบภัย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของเจ้าหน้าที่ทหารนอกเหนือจากการป้องกันประเทศและแก้ไขปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หนูอารีซายายูริรายงาน